Jenglot ของขลังสาย dark หนึ่งในของขลังสุดหลอนจากอินโดนีเซีย ที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง ผีกับไสยเวทแบบเต็มขั้น Jenglot มีขนาดสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร หน้าตาคล้ายมัมมี่จิ๋ว มีผิวหนังแห้งย่น ผมยาว เล็บยาว และฟันแหลมเหมือนแวมไพร์ย่อส่วน ตามตำนานบอกว่า เคยเป็นมนุษย์มาก่อน แล้วกลายเป็นสิ่งลี้ลับเพราะวิชาอาคม ถูกเลี้ยงไว้ในกล่องหรือตู้ ที่สำคัญต้องให้อาหารเป็นเลือดมนุษย์หรือเลือดสัตว์ สายมูบูชา Jenglot ทำไม คนที่บูชาเชื่อว่า Jenglot จะช่วยให้ร่ำรวย ป้องกันภัย หรือแม้แต่ล้างแค้นศัตรูได้ แต่ต้องเลี้ยงให้ดี ไม่งั้น Jenglot จะอาฆาตเจ้าของ หากละเลยการให้อาหาร